เพจเมาท์คนบันเทิงชื่อดังอย่างเพจเจ๊มอย หนึ่งศูนย์แปด V หนึ่ง ได้นำเรื่องราวของผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งที่ออกมาแฉพฤติกรรมที่แสนจะสุดทนของดาราดัง โดยระบุข้อความว่า อิหยังวะ ดาราดังนี่ดังระดับไหนแม่ ทั้งนี้สาวคนดังกล่าวได้เล่าว่า จะเล่าประสบการณ์ชีวิตที่ไปทำงานบ้านดาราดัง เราเดินทางไปรามอินทราวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหา ตอนคุยก็ว่าดูแลน้องหมาน้องแมวอย่างเดียว งานบ้านไม่ต้องทำ เพราะมีแม่บ้านอยู่แล้ว พอไปถึงงานบ้านทุกอย่างต้องทำจ้าทำงานเลี้ยงน้องหมา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ห้ามนอน จะให้นอนพักจริงๆตอนที่ไม่มีงานจริงๆ ได้นอนแค่หนึ่งชั่วโมงหรือน้อยกว่านั้น จานที่เอาไปคลุกข้าวหมา ก็ให้เราใช้จานนั้นกินข้าว นี่บ้านดาราดังนะคะ อะไรคือเข้าห้องน้ำแล้วไม่ล้าง เราทำไม่ไหวเราขอลาออก บอกให้รอคนใหม่ก่อน แล้วค่อยไป เราก็รอพอมีคนใหม่เข้ามาไล่เรากับน้องออกเลยจ้า เรานอนคืนหนึ่งก็ไม่ยอม จะส่งให้เราไปนั่งรถตู้แต่เราไม่ไป เราบอกว่าถ้าเกิดอยากให้กลับจริงๆต้องออกค่ารถให้แล้วหารถส่วนตัวไปส่งถึงที่ เขาก็หาแท็กซี่แล้วออกค่ารถให้ แต่ค่าแรงที่เรากับน้องทำได้สามวันไม่ให้ค่ะ แล้วบอกว่าตอนที่จะมาคือจ่ายค่ารถให้ก็ไม่ให้วีรกรรมของบ้านนี้มันยังเยอะกว่านี้อีกค่ะ แต่พูดไม่หมดจริงๆ อยากรู้ว่าใครให้ทักมานะคะ